สบายดี มื้อนี้ข่อยมาเฮ็ดอาหารแลงเด้อ กินข้าวปุ้นฮ้อนนี่เด้อ มีของที่ปรุงนี่นะ เลือดเลือดหมู แล้วก็ปลาตำใส่ปลาด้วยนะ ใส่ผักด้วย ใส่ผักเครื่องเคียง แล้วก็ปลาปลาเนื้ออ่อนนะเนี่ย มันไม่เห็นเดี๋ยวมันน้อย พี่น้องมาเด้อมากินนำกันเด้อ มากินข้าวนำกันเด้อ มากินข้าวแลงนำกันเด้อนี่มากินข้าวปุ้นแซ่บๆนี่เด้อแซ่บได้เด้อืมแซ่บฮ้อนสุดยอด อร่อยเวอร์แซ่บเวอร์สเลือดจะเดผักจะเดคักคือหยังโคตรคักเลยแซ่บอีหลีเลยแหละแซ่บอีหลีอ๋อเหรออืมฮ้อนแซ่บหลายแซ่บอีหลี